ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้เปิดพระ5กล่องคิดว่าไม่มีองค์ที่ได้เช่าหานะครับ คิดว่าจะไม่ได้ลงคลิปให้ FC ชมนะครับ วันนี้ก็บังเอิญนะครับได้สายพระปิดตา องค์นี้จะเป็นสายเมตตา มหานิยมนะครับเมตตามหานิยมไม่ใช่สายที่เป็นเขาเรียกว่า แคล้วคลาดปลอดภัยนะอันนี้คือสายเมตตาแล้วก็นิยมเรียกทรัพย์ อันนี้คือที่ไหนครับพี่ เราผมลองดูนะ FC เคยเห็นพระ ทรงลักษณะแบบนี้ไหมครับคือ มีอยู่2พิมพ์หลักๆคือแขนหักศอกกับแขนกลมนะครับ อันนี้สายสมุทรปราการพระปิตา ก็เรียกว่า เมตตานะครับเมตตามหานิยม สายเรียกทรัพย์ แต่ท่านบอกว่าไม่ได้เป็นแบบว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะเพราะว่าถ้า มีความเมตตาแล้วใครก็ไม่กล้าทำอะไรนั่นเองนะครับอันนี้คือปิดตา หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ สมุทรปราการ องค์นี้เป็นแขนกลมนะครับแขนกลม เห็นไหมครับ เนื้อผงคุกลักนะครับเนื้อผงคุกลัก เนื้อในขององค์พระ ดูด้านในนี่ครับ ช่วงปี2460นี่ก็ผ่านไป100กว่าปีแล้วนะอันนี้2568ดูเนื้อในเนี่ยครับเนี่ยดูเนื้อในนะไม่แน่ใจว่าจะเห็นเนื้อในหรือเปล่านะแต่ผมก็จะพยายามส่องให้ FC เห็นครับว่าเนื้อผงคุกลักเนื้อในเขาจะ ดำเมี่ยมเลย แต่นี่ผมให้ดูผิวด้านหน้าก่อนนิดนึงครับ องค์นี้ก็ใช้ขึ้นคอมา พอสมควรนะครับ องค์นี้แขนกลมนะอันนี้แขนกลมครับ แขนกลมแขนหักศอก มี แบบว่า2พิมพ์นี่แหละนะครับ2พิมพ์นี่แหละที่ เราจะปรากฏเห็นอยู่ พิมพ์อื่นๆก็ อาจจะมีนะอาจจะมีแต่ว่ายังไม่เจอครับ วันนี้เอาแขนกลมมาให้ชมครับ แขนหักศอก หายาก มากๆ <laughs> บอกก่อนครับ แขนหักศอกหายากมากๆราคาก็ สูงปี๊ดเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่าราคาที่ เล่นหา กับราคาที่ผมเช่าหา อาจจะคนละเรื่องกันเลยนะ ลองดูนะครับลองดูนะ แบบนี้นะครับเผื่อไปเจอตามแผงนะผมบอกนะว่าเผื่อไปเจอตามแผง พิมพ์พระลักษณะแบบนี้ เนื้อหา ช่วง100ปีผ่านไปแล้วนะครับ นี่ผมดู เนื้อตรงจุดนี้นิดนึง พยายามจะส่องให้เห็นเนื้อในครับ เนื้อผงคุกลัก นี่เห็นไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวนะ FC จ้องตรงไหนหรือเปล่าครับ ผมชี้ให้ดูนิดนึงนี่ครับในซอกนี้นะในซอกนี้กับซอกนี้นะครับ ตรงจุดนี้เขาปรินะเขาปริครับเขาไม่ได้แตกไม่ได้กระเทาะอะไรนะ ตรงจุดนี้เขาปริครับ เนี่ยครับเนื้อในเขาเป็นเนื้อผงคุกลักที่ดำเมี่ยมเลย แต่ด้านหน้าเขาก็จะมีความเป็นไขขององค์พระอยู่ นะครับบางองค์แบบจับสัมผัสมากๆก็เกลี้ยงครับดำเกลี้ยงเหมือนเนื้อในนี่แหละครับ ดำเกลี้ยงเลย นะครับ เนี่ยใบหน้าท่านแค่นี้นะครับมือปิดใบหน้าใบหน้าเล็กๆกลมๆเนี่ยครับนูนๆ เนี่ยครับอันนี้คือใบหน้าของท่านนะเนี่ยแค่นี้ครับแค่นี้ นะครับไม่ใช่ไปมองอันนี้นะ นึกออกไหมครับ อันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆกับใบหูของท่าน นะครับเนี่ย สองข้างเนี่ยคือผมมองเป็นใบหูนะแล้วก็เหมือนแขนซ้อนเนี่ยลักษณะเหมือนองค์พระเนี่ยซ้อนกันอยู่ นะครับเหมือนองค์พระซ้อนกันอยู่2 ถึง 3 องค์ โอเคนะครับอันนี้มอง คร่าวๆก็เหมือนสังกระจายนะครับเหมือนความอุดมสมบูรณ์ของ ความเขาเรียกมั่งคั่งนะความมั่งคั่งของ ในความหมายของ ท่านที่จัดสร้างพระปิดตา นี่คือ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบสมุทรปราการนะครับ องค์นี้หลัก108 ปีแล้วนะครับช่วง2460นะครับถึงตอนนี้ก็ร้อยกว่าปีนะครับ มีอีกองค์หนึ่งครับที่ ได้เช่าหานะครับองค์นี้ผมลงแบ่งปัน FC นะครับ ประมูลนะพี่ ไปพร้อมกรอบนะครับไปพร้อมกรอบเปลทนะครับรายละเอียดอยู่หน้าโพสต์องค์นี้เป็นเสมาวันทายืนถือดอกบัวเป็นพิมพ์เล็กครับเป็นพิมพ์เล็ก นะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กมาเห็นองค์พระเห็นไหมบางคน มีเนื้อหาแบบนี้มองไปถึงพระสังฆราชสุไก่เถื่อนไม่ถึงนะครับ บางคนมองไปเป็นหลวงปู่โต๊ะ ก็ผิดเนื้อ นึกออกไหมครับบางคนมองเป็นหลวงปู่โต๊ะก็ไปผิดเนื้ออีกนะครับเพราะเนื้อหลวงปู่โต๊ะเขาจะเป็นเนื้อผงแบบซุยๆนิดนึงนะ บางคนมองเป็นหลวงปู่ภูก็ผิดเนื้ออีกเพราะเนื้อหลวงปู่ภูจะไม่ใช่เนื้อลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะอันนี้คือมาหาผมนะครับผมจบที่หลวงปู่นาควัดระฆัง อินโดจีนนะครับลองดูผิวเนื้อนะครับนี่คือ เนื้อหลวงปู่นาคอินโดจีน ใครอยากดู พระพิมพ์เสมาวันทายืนถือดอกบัวหลวงปู่นาค ยุคอินโดจีนก็ลองดูเนื้อได้ครับ เห็นไหมครับเนื้อใสๆไตๆ แตกลายอยู่ด้านใน มวลสารนี่ครับเห็นไหม เม็ดปูนเป็นก้อน เนี่ยครับ ผิวนี่ต้องบอกว่าผิวหนึบนะครับผิวหนึบ แน่น นี่ลองดูได้ครับนี่ เนื้อของวัดระฆังในช่วงอินโดจีน ด้านนอกดูแกร่งด้านในเขาไม่ใช่เนื้อเป็นแผ่นนะครับ เขาก็จะเป็นเนื้อที่มีความ แน่นๆอยู่ด้านในนะครับอัดแน่นอยู่ ราคาเริ่มนะครับราคาเริ่ม เท่าไหร่ดีครับราคาเริ่ม800นะครับเริ่ม800ปิดด่วน 1,200 ครับถ้าไม่มีปิดด่วนจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับเริ่ม800ปิดด่วน 1,200 ถ้าไม่มีปิดด่วนจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับวันนี้ มีแบ่ง2องค์นะครับ ก็คือเสมาวันทาหลวงปู่นาคอินโดจีนนะครับช่วงปี 85 ของวัดระฆัง พิมพ์เล็กนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งคือ ปิดตาหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบสมุทรปราการนะครับพระประแดงสมุทรปราการ องค์นี้นะครับพิมพ์แขนกลม นะครับพิมพ์แขนกลม นี่ โอเคครับ ส่วนที่เห็นด้านบนเนี่ยคือ หลวงปู่เผือกนะทำไมวันนี้โชว์หลวงปู่เผือกด้านบน3องค์เลย ก็เพราะมีของ FC ขอนแก่นนะครับมา ให้ FC ชมนะครับแต่ว่าตัวผมไปไม่ได้นะ เนื้อหาแบบนี้ คือถามว่าเนื้อเหลืองผมเล่นเนื้อหาไหนนะครับเนื้อเหลือง คือจะบอกว่ายังไงครับคือเนื้อหาอยู่ที่วรรณะของการ ใช้แต่ละองค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อหาลักษณะแบบนี้ผมให้ดูองค์ที่เป็น เนื้อเหลืองนะที่ผมเช่านิดหนึ่งครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นยุคต้นของท่านนะนี่ครับนี่ก็ถ้า มองดีๆเห็นไหมครับเห็นความแตกต่างขององค์พระไหมครับพี่ อันนี้เขาตีเป็นยุคต้นอยู่แล้วครับในลักษณะของการทำขึ้นมานะ เขาทำเนื้อเหลืองแบบเก่ามาเพื่อที่จะให้คล้ายกับพระที่เขาเล่นหากันมากที่สุด พี่เห็น หลวงปู่เผือกตรงนี้อันนี้คือด้านหลังก่อนนะเพราะว่าด้านหน้า คือเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ ด้านหน้าเขามีความเป็น ฟองเต้าหู้ขึ้นนะฟองเต้าหู้คือเกิดจาก คราบน้ำปูนนะขององค์พระเนี่ยดันออกมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วก็ผ่านอายุไปแต่เนี้ยคือผมให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าหลังสององค์เนี้ย ถ้าพี่ไปเจอ พี่น่าจะมองไม่ยากถ้าได้ดูคลิปผมแล้ว นี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สมุทรปราการ นี่ลองดูครับ นี่นะครับ เห็นไหมเหลืองกับเหลืองแบบแห้งๆนะกับเหลืองแบบซึ้งๆเป็นไงครับ พิมพ์ขุดสระนะ ลองหาดูครับนี่ผมให้ส่องหลังก่อน ผมส่องหลังก่อนครับมีโอกาสเดี๋ยวออกจากกรอบมาแน่นอนครับแต่องค์นี้ดูง่ายนะก็ยังไม่ต้องถึงกับกรอบแล้วกันนะพี่ ผมส่ององค์ที่ยังไม่ได้เช่าหาของ FC ขอนแก่นให้ดูก่อนนะครับเพราะพระไปถึงแล้วก็สามารถนะครับนำไปเป็นเนื้อองค์ครูได้ครับ ลองดูนะครับนี่คือผิวพรรณที่ตัวผมไปไม่ได้นะครับ เอากล้องออก ดึงดูรูปโอเคเนาะง่ายไหม แล้วเลื่อนมาขององค์นี้ครับ องค์นี้เขามีคราบเหมือนน้ำหมากด้วยแดงๆนะครับ นี่เขาบอกว่าหลังนี่เนื้อผิวพรรณยังกับวัดระฆังนะครับลองดูนะครับพี่ ว่าจะมีความ คล้าย เนื้อสมเด็จมากน้อยเพียงไหนนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะครับ เห็นองค์เมื่อกี้กับเห็นองค์นี้ เป็นไงครับ ช้ำ ซึ้ง ไม่แห้งนะครับช้ำซึ้งไม่แห้งนี่คราบแดงๆอันนี้คล้ายๆกับ น้ำหมากนะเหมือนถ้าพระสมเด็จก็เหมือน องค์น้ำหมากประมาณนั้นนะเห็นไหมครับดูผิวพรรณโอเค นี่ง่ายๆครับดูด้านหน้านิดนึง เนื้อเหมือนกันเลยนะครับผิวเหมือนกันเลยคือเหลืองกับเหลือง นะครับเหลืองกับเหลือง แต่ผมให้ดูความเป็นธรรมชาติของ คราบนะครับเนี่ย อันนี้เขาจะมาแห้งๆเลยนะ ลองดูดีๆนะพี่ นี่นะครับ ลองดูดีๆนะครับนี่นะครับแห้งๆอย่างนี้นะ ไปองค์ที่จะ ให้ชมนะครับ เริ่มนะครับเริ่มดูได้นะครับเริ่มดูได้ครับ นี่ให้ดูช้าๆชัดๆครับ เป็นไงครับโอ้โหเนื้อนี่ วัดระฆังดีๆนี่เองครับพี่ ครับเนื้อวัดระฆังดีๆนี่เอง เห็นไหมครับแล้วก็จะมีคราบแดงๆเนี่ยทั่วองค์เลย นะครับอยู่ใต้ น้ำปูนแล้วกันครับผมใช้เรียกคำว่าน้ำปูนที่ดันออกมาจากองค์พระ ก็จะเห็นอยู่ทั่วไปนะครับของ สายวัดระฆังก็เห็นครับ วัดปราสาทก็มีครับน้ำปูนที่ดันออกมาจากองค์พระ แล้วพอนานไปนะเขาก็จะแตก นะครับแตกก็เรียกเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นฟองเต้าหู้นะครับ โอเคนะพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากอันนี้ก็ FC ก็นำไปเป็นองค์ครูได้เลยครับมา6 องค์นะครับมา6 องค์เนี่ย ปางสายญาติตัวผมไปไม่ได้นะ เนี่ยปางสายญาตินะครับ คือผมไม่ได้ให้ดูเนื้อตรงช่วงแบบนี้นะครับเนื้อตรงช่วงแบบนี้คือเป็นคราบผิว นะครับลองดูดีๆครับลองดูดี เนี่ยผมให้ดูเนื้อแบบนี้นี่เนื้อแบบนี้ครับนี่ เห็นไหม เนื้อแบบนี้คืออายุเขายังไม่ได้แบบเก่ามากนะ ลองดูดีนะผิวพรรณองค์พระเนาะ ก็คร่าวๆเนาะ โอเค ถ้าผมจะเทียบสายบางขุนพรหม นี่ผมให้ดูแบบนี้ เห็นไหมไงครับ ความเหลืองต่างกันไหมต่างกันนะ องค์นี้แค่หลวงตาพันนะพี่เนี่ยหลวงตาพันเทียบกับพระองค์เนี้ย หลวงตาพันยัง กึกกว่านะเก่ากึกกว่าเลยนะอันนี้แค่หลวงตาพันนะ โอเคนะองค์เดิมไหมพี่ <laughs> องค์เดิม ที่บอกว่าน้ำปูนดันออกมาก็นี่ลักษณะแบบนี้ เนี่ยลักษณะน้ำปูนนะแต่ว่าถ้าเป็นสายเป็นเนื้อของวัดระฆังจะดูง่ายมากครับ โอเคนะครับนี่ผมส่งกลับนะของ FC ขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็ได้ชม หลวงปู่เผือกนะหลวงปู่เผือกก็มีเนื้อผิวกระดูกด้วยครับแต่ว่า แบ่งไปให้ FC แล้วนะครับนี่ผมให้ชมเนื้อของหลวงปู่เผือก เผื่อ FC มีเนาะ อันนี้ก็ตีเป็นในช่วงยุคปลายของท่านนะครับเนาะนี่คือผมตีเป็นช่วงยุคปลายของท่านเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตา นี่เนื้อผงนะครับ นี่เนื้อผงสมเด็จนี่แหละครับ นี่อันนี้คือผมตีเป็นยุคปลายของท่านนะครับ แล้วก็มาอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้ถ้าใครเห็นผิวพรรณเห็นคราบเนี่ย ลงบ่อยอยู่นะองค์นี้นะครับลงบ่อยอยู่ครับ นี่ครับ โอ้เจอนี่ เผื่อเจอครับอันนี้ก็เป็นของ FC ขอนแก่นนะ ก็คือของ FC ท่านที่ผมเปิดวันนี้แหละครับแต่ผมก็อยากจะเอามาลงให้ FC ชมด้วยครับ เอาพระองค์เนี้ยคือก็ยังอยู่กับผมไม่ได้ แบ่งไปที่ไหนเลย นะครับก็ยังอยู่กับผม นี่นะครับ วรรณะแต่ละองค์แล้วแต่ เนื้อหาด้วยแล้วแต่ผิวพรรณด้วยนะครับ องค์นี้ก็เนื้อออกเหลืองนะโซนเนื้อเหลืองนะ โซนเนื้อเหลือง นี่ครับ โซนเนื้อขาวก็ลายงาเลย ลองดูนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับ